Traveling to Nepal.
ด่านนี้เหรอ ด่านนี้ไม่มั่นใจเลย
Time
To save the world? Game on!
Keep in sight. I'll have us in and out in no time.
Stick together. Let me take the hits. Love, D.Va.
รักไม่ได้
Five,
บอกกับตัวเอง
two, one. Round one.
ใจ ตัว เองวับวับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
Capture the objective.
เออเออ
ลืมลืม
อะ ลืมไปเลยว่าเราเป็นตัวอะไรนะ
ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไงเฮียลืมเหลือร้อยเดียวอ้าวใครตกไปอะ
Nothing gets past me.
ขวาก่อนพลอยเอามันเลยอย่าไปกลัวมัน
어림도 없지.
ติดแถบ
เขียวตุยนะ
Forward barrier activated. Engaging thrusters.
มันมา
ยังไม่ยึดนะ
ครับไปติด
웃기고 있네.
อุ้ย
โอ้ยเฮียกูโดนเทเซอร์ไล่
Forward barrier activated.
โอ้ยอยู่ยากเหลือเกิน
Tracer Tracer อยู่ข้างหลังได้ไง
พลอยพลอยไม่เข้าไปอะลูกพลอยไปแทงพลอยลืมไปเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ฮะ
เซอร์มันมาจากข้างหลังยังไง
โอ้ช่วยผมด้วยผมโดนห้อง ยังไม่ตาย
집중해야 돼.
โดน
โอ๊ยตาย
Try again.
อุ้ยกดผิดสัตว์เอ้ย
어림도 없지. Our numbers are low. Careful.
Reset and regroup.
Reality bends to my will.
ระวังครับมันยังไม่ได้เข้าไป
Nothing gets past me. Initiating defense matrix. Nerf this.
อุ้ย
เอ้
ไอ้เหี้ย
Game on.
พุ่งแรงเลย
หลังนะ
ครับ
นี่นี่
เหนื่อยจังไม่มีใครมองกูเลย
มันปาบอมใส่คุณอ่านแต่มาโดนปา
Speeding up.
I have opened the path.
โอ้โห
เลยกู
Over here.
Engaging thrusters.
กู
ไม่ชีพเหรอ
โดนนี่พอดีเหี้ยกูกำลังปล่อยลูกแก้วพอดีเลยกดไม่ทันโลเฮน
Initiating defense matrix.
เออเออเออมังกรมา
Your end is within my reach.
ฮิวไม่ได้นะตรงนั้นอ่ะ
ลองหลังนะลองหลังนะ
ว่าแล้วแม่งมันตัวขวามาฆ่ากูอีก
หลัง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 
Initiating defense matrix.
ที่นาไปฮิว
โอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่คุณฟางยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังไม่อยู่ยังอยู่ครับโอ้ไม่อยู่แล้ว
We're outnumbered. Be careful.
ตอนตุยแล้ว
They're counting on me.
Overtime.
ยังอยู่ที่คือยังอยู่
Best round lost.
I require assistance.
Score 0-1.
เดี๋ยวทุกวันรู้สึกเหมือนโดน taser ตลอดเวลา
With each mission, my techniques grow more optimized.
เอาไอ้หุ่นมาจัดการเลย
ป้อมเหรอ
ไอ้ป้อมอะ
ป้อมมันมาไม่ได้
Matter resolved.
มันมาไม่ได้
มึงเอาป้อมมาเล่นกับผมข้างบนอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เรา
Be mindful.
ตรงนี้เหรอ
Four,
ทางขวาก็ได้
ทางขวา
one. Round two. Capture.
ไม่เป็นไร
Constructing my teleport.
เออกำลังงง
เราสื่อสารไม่ตรงกัน
Fight's not over yet. All we have to do is win this round.
ผมเอาป้อมมาดิ
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราต่อไป
น่าจะเล่นเอาอตินี่ก่อนตัวนี้ก่อน
ได้ครับ
เทเซอร์อยู่ขวา
ไปขวาแล้วนะ
Initiating defense matrix. Engaging thrusters. Wow. Win.
เทเซอร์อยู่ข้างนอก
พวกมึงกระโดดออกมาทำไมวะ
Engaging thrusters.
I got you.
Diving in. Forward barrier activated.
เกินไปเปล่าไอ้ภูมิ
พี่จะกดผิดไอ้สัตว์
ออกมาจากนั้นออกมาออกมา
Defense matrix. Mobilizing.
หลัง
เอเซอร์หลังกู
Forward barrier activated.
นุ่มนุ่มปาระเบิดใส่เขา
หมดแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห
Initiating defense matrix.
เอเซอร์หลัง
ตายสักทีไอ้หนุ่ม
Reality bends to my will.
Booting up.
โอ้ย
Nothing gets past me. Diving in.
เอ้ยมาไม่ทัน
어림도 없지. Your carry is here. Neutralizing projectile.
โอ้ยเป็นโลกเฮียอะไรเบอร์ไอ้สัตว์
เนี่ยมึงปาบอลดูดเลือดดูดไอ้นี่ไปดิ
กูดาวอยู่
ถอยมาถอย
Nothing gets past me.
อยู่ไม่ได้หลังเขาเลือกทางเอาทางขวาทางซ้ายเดี๋ยวเออสวยสวยสวย
Initializing systems.
Round 2.
Back in action.
1.
เฮียที่เอาหมดเลย
Score
นี่เปิดเล่นเป็น
to 1.
มันยืนรอฮิวตลอดเลย
มันได้ดีตลอดเลยมันอะไรเดินไปมันก็โดนยิงมันก็กลับมาใช่ไหม
ใช่มันต้องทำแบบนั้นแหละ
เดินไปก็บุ้งเฮียเดินหมดหลอดแล้วก็ใส่มา
Some of the things I said here.
ต้องทำแบบนั้นแหละไม่งั้นต้องทำไง
To learn.
안녕.
Hello. Much appreciated.
โอ้ตัวนี้ต้องเงยหน้า เวลามองดูดิ
4, 3,
안녕.
2,
มันเงยหน้า
1. Round 3. Capture the objective.
ตายครับขึ้นมาก่อน
ขึ้นไม่ได้
Diving in.
หัวมง
โอ๊ย
ฮะ
มาวางหุ่นให้ผมหน่อยคุณฟังมานี่คุณฟัง
คุณหูฟังวันนี้แล้วครับ
มานี่กลับมากลับมา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคุณ
วิ่งมาเลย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 เอาพื้นที่ก่อนเอาพื้นที่ก่อนโอเค
มันได้ซิมิต้าครับ คุณวางไหน
นี่วางวางเนี้ยวางเนี้ยโอ้โหอยู่ไม่ได้อะเล่นไฟฝั่งนี้ได้ปะฝั่งที่สูงเนี่ยเราได้ไฮกราวอะ เนี่ยมันสู้เราไม่ได้หรอกเราอยู่มันอยู่เงี้ย
ซ่อมซ่อมซ่อม
โอ้ยเฮีย
มันต้องขึ้นมาผมอยู่ไม่ได้แต่กดสุดอะ
ไอ้กูฮิวกูจะฮิวไอ้ที่ริปเปอร์ไงแต่มันได้
มันมีอ้อมข้างหลังอ้อมหลังเยอะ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 
Our numbers are low. Careful.
อ้อมหลังเยอะมันมารุมหมดเลยอ่ะต้อง
เราเล่นข้างบนไม่เป็นไปเล่นข้างล่างแทนขวาก็ได้
มันนี่ละ ทุก ใจร้ายใจเย็นใจร้ายใจร้าย
Nothing gets past me. Engaging thrusters.
เฮ้ยมันไม่ตาย เฮ้ย ยิงกันไม่โดนใช่ไหม
ไม่ยอมตายจริง
ยิงกันรีบจังเลย ยิงไว้ยัดโลนะถอยอย่าถอยอย่าถอยเลือดเต็มอยู่ ถ้าถอยผู้อ่านโดน ช่วยหน่อย นี่ไล่ทุบกูมันเลยวะ
ว้าย
웃기고 있네. Initiating defense
คุณแตกแล้ว ฟังไหม เออทีเดียวแตกเลยหนุ่ม
อุ้ยโอ้โหโทษวะ เราสวยตลอดเลยครับจะปล่อยลูกแก้วสักทีเลย
เนี่ยบางที หลับไปงั้น
웃기고 있네.
อุ้ยดูดลูกแก้วกู
หลับ
어림도 없지.
ในไซส์ในไซส์ เฮ้ยมันเอากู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  เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
มันแค่หันมาเลยอ่ะ
คุณวางไปแล้วแต่ว่ามันทุบคุณอันไม่หยุดเลย
อยู่กับระหว่างเขาที
โอ้มันอยู่ปลายเอื้อมมือนี่แหละมึงหันนิดเดียวอ่ะ
Big Stanger A taste of
แต่มันวะแต่ว่าเหมือนจะวางนะ ข้างบนข้างบนข้างบน
เออกระตุกที่อะไรวะ โอ้ความจะค้างความจะค้าง
มาดิ